สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้แม่ซีม่อนพานมาหาเลาะทะเลพี่น้องจ้าหาเก็บหอย บรรยากาศเซลันประเทศเนเธอร์แลนด์ แม่ซีม่อนพาลูกมาหาเที่ยว กับบรรยากาศดีๆท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้อง ลมก็ซอซอเย็นสบายดีบ่มีการหนาว รอน้ำทะเลไหลลงแม่ซีม่อนก็สิลงหาเก็บหอยพี่น้อง นั่งทาให้หอย โผล่ขึ้นมาก่อนพี่น้องน้ำทะเลกันจะลง ถ้ามาเก็บหอยอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์หมู่คนใดที่อยากมาเก็บ ก็เบิ่งน้ำลงน้ำขึ้นก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าน้ำลงก็ มันจะมีเวลาบอกบางที่ก็บ่าย 2บางที่ก็6 โมงแลงบางที่ก็6 โมงเช้าแล้วแต่ว่า เฮาสิช่วงใดที่ว่าน้ำลง แม่ซีม่อนก็นั่งถ่าให้น้ำลงเสร็จแล้วก็สิรอเก็บหอย ก็สิมีหอยจูบ หอยนางรม โอ้หลายหอยพี่น้องมีหอยอีปู บนท้องฟ้าแจ่มใสคัก ผู้ใดมากินหอยนางรมมาเด้อมาเด้อหอยนางรมหลายๆ เอาวิวบรรยากาศ ท้องฟ้า ทะเล อันนี้เฉพาะอันที่ว่าแม่ซีม่อนสิมาเก็บ มันเป็นทะเลน้อยๆพี่น้อง ถ้าทะเลใหญ่กว่านี้ก็สิมีอันไหนหอยนางรมหลายกว่านี้พี่น้อง ถ้าแม่ซีม่อนได้ไปตรงหม่องที่ว่าแม่ซีม่อนเคยไปปีที่แล้ว อันไปเก็บหอยนางรมหลายหลายพี่น้องผู้ใดบ่รู้แหล่ง อันไหนเก็บหอยนางรมหอยจูบ ตอบใต้คอมเมนต์แม่ซีม่อนไว้เด้อแม่ซีม่อนสิบอก บางเขตเขาเจ้าก็ให้เก็บต่อคน10 กิโล แต่ว่าอยู่แถวเขตนี้เก็บฟรีพี่น้อง เจ้าอันมีคูถังเท่าใดเจ้าอยากเก็บเจ้าก็เก็บไปโลด แถวเขตตรงนี้คือว่า บ่ได้กำหนดแล้วแต่เจ้าจะเก็บเอา ให้ชมบรรยากาศพี่น้องจ๋า นั่งทาน้ำลง น้ำลงก็สิมีแต่หอย ทะเลนี่ก็เป็นทะเลที่ว่าไอ้ น้ำเค็มพี่น้อง อันที่เสาหลักตั้งแท้แลอยู่นั่นก็เป็นแต้นหอยแมลงภู่แต่ว่าหอยแมลงภู่กับหอยนางรมก็สิก่อกันหนาอยู่ตรงนั้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าคิดว่าน้ำทะเลก็สิบ่ไหลลง อันน้ำลงถึงฮอดต่อเสาตรงนั้นดอกพี่น้องก็สิลงน้อยๆ เอาบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง นั่งท่าน้ำลงเก็บหอย <laughs> ท้องฟ้าก็แจ่มใสดีดี บรรยากาศก็ประมาณ 25-26 องศาพี่น้อง ชมวิวบรรยากาศ แม่ Simon ก็นั่งถ่าสักประมาณบ่เกิน 30 นาทีน้ำกับทะเลก็สิไหลลงซาๆทยอยลงไป หอยนางรมประเทศเนเธอร์แลนด์หลายหลายพี่น้องเอ้ย มีฮอดทางอันไหนหอยแครง ถ้าแม่นแม่ Simon ไปอีกทะเลหนึ่งอยู่เซลันคือกันก็สิมีแต่หอยอันแครงพี่น้อง หอยแครงกับหอยแครงน้ำทะเล อันนี้หอยรวม แม่ Simon มาตรงนี้มีรวมหลายอย่าง ทะเลน้อยๆตรงหมองนี่พูนตรงหมองฟังทั้งพูนพี่น้องพูนไกลๆหุ่นผู้ใดเหลียวเบิ่งอัน เห็นแน่พี่น้องมันเป็นสะพาน สะพานพูนก็จะเป็นสะพานข้ามไปข้ามมาสำหรับฟังทางพูนที่ว่าติดกับเบลเยียมพี่น้องพูนติดฝั่งเบลเยียม ถ้าผู้ใดมาฟังทางนี้ก็สิมาหาเก็บหอยฟังทางนี้ได้พี่น้องจ้าถ้าหมู่คนใดอยู่แถวเบลเยียมมาเด้อมาเก็บหอยทางฟังทางนี้ ขามาฟังทางนี้ข้ามสะพานมาพี่ก็นี่แหละพี่น้องหมองเก็บหอยอยู่ข้างๆทะเลน้ำตรงนี้ก็สิมีหอยนางรมน่ะส่วนหลายเลย ประเทศบ้านเขาก็ฝรั่งก็บ่ค่อยกินปานใดพี่น้องมันหลายคักหลายแน่ปีหนึ่งปีหนึ่งก็กินฮอดก็บ่หมด คนเอเชียก็มักเนาะพี่น้อง กินอาหารซีฟู้ดใส่กับน้ำจิ้มส้มๆเผ็ดๆเปรี้ยวๆหวานๆเฮ้ยน้ำลายไหลเยิ้มๆพุ่นล่ะพี่น้องของมักของแซ่บมีตัวใหญ่พร้อมพี่น้องแม่ Simon ก็นั่งท่าพูนชมบรรยากาศเว้าคุย แต่ว่าบ่ได้เห็นหน้าแม่ Simon เด้อจ้าเด้อแม่ Simon ก็ถ่ายให้บรรยากาศให้เบิ่งเสียงรถผ่านไปผ่านมาที่กับถนนพี่น้อง <laughs> คลิปวิดีโอก็คลิปวิดีโอสไตล์แม่ฝรั่ง <laughs> ไทยเซลันประเทศเนเธอร์แลนด์หาเก็บหอยก็ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมให้กำลังใจแม่ Simon เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆแม่ Simon ขอเที่ยว ทะเลเก็บหอยจัก2 มื้อเด้อคอมเมนต์ผู้ใดตอบไว้ แม่ Simon ก็สิกลับไปเด้อจ้าเด้อรอแน่เด้อแม่ Simon ขอเที่ยวจัก2 วันถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ Simon เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ Simon ทำคลิปในเด้อจ้าเด้อฝากติดตามคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย